คือนายคนนี้คือผมว่าจริงๆแล้วเจ้าหน้าที่ที่เหลืองเนี่ยหรือว่าเป็นเป็นคนที่แบบจงรักภักดีอย่างออกหน้าออกตาเนี่ยมันมีอยู่แค่ไม่กี่คน แล้วผมก็เป็นผู้ที่โชคดีที่ได้ไปเจอนายคนนี้ นั่นคือรอบที่สองที่โดนนะครับแล้วก็มีการเข้าไปก็ ตรงนั้นปุ๊บ มันเป็นเรื่องที่น่าอายมากครับว่า ต่อหน้านักโทษทั้งเรือนจำเขาก็มองเราเป็นตาเดียวทีนี้การที่เจ้าหน้าที่เขาแสดงออกกับเราอย่างนี้นั่นนั่นเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งก็คือเป็นสัญญาณการเปิดไฟเขียวให้ นักโทษทุกคนสามารถที่จะทำอะไรเราก็ได้ ดังนั้นพอเราเข้าไปที่เข้าไปอยู่ในแดนเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราไม่สามารถที่จะอยู่หรือว่าเราสามารถที่จะเดินไปไหนมาไหนได้อย่างเป็นสุขนะเพราะว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราก็ไม่รู้ เช้าวันรุ่งขึ้นนะก็มีการจำแนกกองงานว่าอ่ะคนนี้ไปทำงานปั่นถ้วยคนนี้ไปทำงานเย็บรองเท้าอะไรอย่างนี้ ตรงนี้ผมก็โดนอีกรอบหนึ่ง แต่โชคดีตรงที่ว่าคุณปามาเยี่ยมพอดี คุณปาตีเยี่ยมไปปุ๊บผมก็บอกคุณปาคุณปาก็ไปกระจายข่าวทางไซเบอร์ หลังจากนั้นสองวันผู้ช่วยรัฐมนตรียุติธรรมในสมัยนั้นผมจำชื่อไม่ได้เข้ามาเยี่ยมผม เข้ามาเยี่ยมเลยแล้วก็บอกว่า แผลมันเล็กๆอย่างเงี้ยอย่าให้มันใหญ่ขึ้น ถ้ามันใหญ่ เขาต้องมีมาตรการอะไรสักอย่าง วงเล็บตรงนี้ก็คืออาจจะหมายถึงว่าการงดเยี่ยมญาติหรือว่าการที่จะสั่งผมไปอยู่ในห้องขังเดี่ยวเพื่อไม่ให้ผมได้พบญาติอะไรอย่างนี้ ซึ่งวันนั้นเนี่ยมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนทันทวุฒิในวันนั้นมันไม่เหมือนทันทวุฒิในวันที่กำลังจะปล่อยเพราะว่ามันซีมันคนละคนละระดับกัน วันนั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับเพราะเรากลัวว่าเราจะถูกเสียบเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ เราก็เออเราก็เลยต้องยอมแล้วเราก็บอกว่าโอเคเขาก็เสนอมาว่าเอาอย่างนี้ให้ทำหนังสือเขาจะทำรายงานนะว่าเออเป็นการเข้าใจผิดกันอ่ะโอเคผมก็เซ็น เพราะว่าเราเราจำเป็นต้องยอมเพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครเป็นพวกเราบ้างเป็นมิตรเราบ้าง อันนี้คือความจริงนะ หลังจากนั้นก็ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเราก็ยังอยู่อย่างไม่เป็นสุขนะเพราะว่าเราก็ยังกลัวอยู่ ก็ก็จะมีคือพอช่วงที่ผมที่ผมย้ายไปที่แดนแปดปุ๊บเนี่ยก็จะมีพวก ผู้ชุมนุมกลุ่มใหญ่นะครับพวกที่โดนพรกฉุกเฉินเข้ามา ที่แดนอื่นเนี่ยผมไม่รู้แต่ผมจะรู้ว่าที่แดนสองเนี่ยมันจะมีการเก็บยอดกันเพราะช่วงนั้นรัฐบาลประกาศยาวหยุดยาวนะครับแล้วการหยุดยาวตรงนี้เนี่ยนักโทษเขาจะได้ ได้ผลกระทบก็คือไม่สามารถเยี่ยมญาติได้ไม่สามารถออกไป ออกศาลได้หรือว่าไม่สามารถที่จะพบทนายได้เพราะฉะนั้นความกดดันเนี่ยมันมันก็จะไปลงอยู่กับนักโทษ ดังนั้นพวกเสื้อแดงที่เข้ามาตอนเข้ามาหลายร้อยคนมากกับจำแนกไปทางแดนนู้นแดนนี้แดนหนึ่งแดนสองแดนสามแดนสองจะเป็นแดนที่เป็นอย่างที่บอกเป็นแดนวัยหนุ่ม เพื่อนๆเราที่โดนพรกฉุกเฉินเข้ามาถ้าย้ายไปแดนสองเนี่ยจะโดนกระทืบหนักที่สุด เพราะว่าแต่ไม่ให้อาจจะเป็นมันไม่ใช่การกระทืบโดยโดยนายนะครับแต่โดยเจ้าหน้าที่แต่มันเป็นการกระทืบโดยผู้ต้องขังด้วยกันเองด้วยการที่แบบทนแรงกดดันตรงนั้นไม่ได้ นะแต่แดนอื่นผมไม่รู้ว่าเป็นไงเพราะเพราะมันเราไม่สามารถออกไปแดนอื่นได้แต่แดนแปดเนี่ย ไอ้นายคนนี้เจ้าหน้าที่คนนี้เนี่ยสั่งตบทุกคนเลยที่เข้ามาจับเรียงแถวแล้วก็ตบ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 หน้านะครับสั่งตบซึ่งจริงๆเออมันเป็นภาพที่ที่ไม่น่าดูอะฮะ แล้วก็คนที่ตามมาคดีหมิ่นที่ตามเข้ามาก็คือสุริยันกกเปือย สุริยันเนี่ยคือโทษมันมันชัดเจนที่สุดก็คือขู่โทรขู่วางระเบิดศิริราช มันเป็นคดีที่ เขาเขาเขาคาดเขาคาดกันแล้วว่าคือยังไงก็ต้องเอามาที่แดนแปดนะแล้วสุริยันสุริยันก็โดนโดนหนักกว่าผมอีกนะ คือเขานักโทษก็จะมีวิธีการที่ที่หนักหนาคือการเขาเรียกว่าบ้องหัวการบ้องหัวนี่บ้องอย่างแรงๆเนี่ยครับ มันเขาเขาเขาหูเขาเนี่ยเขาเรียกหูดับ หูดับไปเป็นเดือนนะครับฟังอะไรไม่ได้ยินแล้วก็ตานี่เลือดออกทางตา ที่ตัวก็จะเป็นรอยช้ำเต็มไปหมดเราบอกว่าให้ให้เขาออกไปหาหมอเพื่อที่จะไปบันทึก อาการป่วยอะไรตรงนี้ไว้แต่สุริยันก็กลัว วันนั้นเราเป็นแค่กลุ่มคนเล็กๆที่ที่เราเราอะไรอะไรก็ได้ที่เรายอมยอมยอมทุกอย่างอยู่แล้ว แล้วก็คนต่อไปเข้ามาก็คือเรื่องอากง อากงนี่ก็ถูกเจ้าหน้าที่คนนี้นั่นแหละสั่งให้ ทำงานปั่นถ้วยตั้งแต่วันแรก ผมผมเข้าใจว่าเออคือในช่วงนั้นเนี่ยรัฐบาลยังเป็นรัฐบาลของประชาธิปัตย์อยู่ คดีหมิ่นเนี่ย เจ้าหน้าที่แดนแปดเนี่ยจะขอรับไปคนเดียวเลย ซึ่งสามคนที่เข้ามาต่อเนื่องกันเนี่ยอากงเนี่ยก็จะถูกย้ายไปที่แดนแปดแต่เขาอาจจะถูก ถูกเอ่อพูดจาพูดจาเชิงเหยียดหยามอะไรต่างๆแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีการเขาไม่อากงไม่ได้ถูกทำร้ายแต่อากงจะถูกบังคับให้ทำงานนะครับ ที่แดนแปดจะมีกองงานปั่นถ้วย อันนี้น่าจะเข้าใจเรื่องเรื่องผมเคยเล่าจริงๆว่าเคยเคยเผยแพร่ทางไซเบอร์ไปแล้วแต่ว่าอยากจะพูดตรงนี้นิดนึงว่าเรื่องการปั่นถ้วยเนี่ยคนที่เข้าไปใหม่ๆปั่นไม่เป็นหรอกครับไอ้กรวยกระดาษนะฮะมันจะเป็นกรวยเหมือนกับทรงทรงแหลมๆอันนี้นักโทษทุกคนก็จะต้องทำ คนเข้าไปใหม่ๆจะจะจะไปเทสก่อนคือทำนิดเดียวทำวันหนึ่งประมาณสักห้าร้อยใบห้าร้อยใบคือประมาณโลนึงก็ปั่นมันยันเช้าเช้ายันเย็นนะฮะนะมันจะมีกรวยกระดาษแล้วก็มานั่งปั่น อากงเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนแก่คนแก่เนี่ยหน้าที่ในเรื่องการปั่นถ้วยเนี่ยเขา จริงๆเขาเขาไม่ไม่ควรจะต้องให้ทำแต่อากงถูกปั่นให้ถูกคำสั่งให้ปั่นถ้วยเหมือนกับคนหนุ่มๆนะตั้งแต่วันแรกที่เข้าไป แล้วปั่นไม่ใช่แค่ห้าร้อยใบ สองพันห้าร้อยใบ ทำเสร็จไม่เสร็จไม่รู้นะแต่ให้นั่งอยู่ที่หน้าห้องของเขาด้วย โชคดีที่ว่าความเป็นคนไทยที่มีน้ำใจเนี่ยแม้จะเป็นนักโทษด้วยกัน เขาก็เห็นเรียกว่าเห็นใจอากงนะครับเพราะอากงนิ้วแกก็ไม่ค่อยดีด้วย อากงนั่งปั่นก็จะมีพวกนักโทษเนี่ยมาแอบหยิบไปแอบหยิบไปช่วยกันช่วยกันทำอย่างนี้จนกระทั่งอากงได้ออกไปออกประกันตัวไปครั้งแรกนะ นี่คือการปฏิบัติของของในยุคนั้นนะหลังจากที่อากงเข้ามาอีกรอบนึงเนี่ยคือเอ่อหลังจากที่เขาถูกแจ้งข้อหาแล้วหลังจากประกันตัวรอบแรกแล้วต้องเข้ามาอีกรอบนึงเนี่ยมันมีการเปลี่ยนรัฐบาลนะอากงถูกย้ายไปแดนสามเพราะนายคนนี้เจ้าหน้าที่คนนี้คือเขาเขาคงขยาดกับ คดีหนึ่งหนึ่งสองแล้วเพราะตอนนั้นพี่สมยศก็เข้ามาแล้วอาจารย์สุรชัยเข้ามาแล้วแล้วก็รัฐบาลเราเปลี่ยนแล้วนะ อากงถูกย้ายไปที่แดนสามเพราะเพราะพวกเราเนี่ยมันสนิทกันนะครับเราเคยกินอยู่กันมาเนี่ยหลายเดือนอยู่นะ ก็เลยบอกว่าให้อากงเนี่ยอากงก็อยากจะกลับมาอยู่กับพวกเรา ผมก็ให้ทางคุณอานนท์นะช่วยประสานงานข้างนอกจนกระทั่งได้ย้ายกลับมาที่แดนแปด ทีนี้พอมาอยู่แดนแปดเจ้าหน้าที่คนนี้เขาก็ไม่พอใจว่าเขาคงพยายามจะหลีกเลี่ยงแล้วแต่มึงยังเสือกเอากูมาอีกอะไรอย่างนี้นะเขาพอมาอยู่ด้วยกันก็เหมือนกันฮะก็ให้ทำเรื่องงานตรงนี้ต่อไปเขาก็ให้ทำเหมือนเดิมก็คือปั่นถ้วยแบบเดิมไอ้พวกบรรดาเพื่อนๆก็จำอากงกันได้แล้วเขาก็จะเรียกอากงอากงกันนะ ก็เอางานไปช่วยทำไปช่วยทำจนกระทั่งพวกเราเราคิดว่าเราเราทนไม่ได้เราก็ให้คุณอานนท์คุณอานนท์จะเป็นคนประสานงานกับข้างนอก ทำให้ให้ให้อากงเนี่ยได้ย้ายกองงานไปทำงานที่เบาขึ้น จากตรงนั้นก็คือก็ไปทำงานในการถอดถอดถ้วยคือถ้วยที่ทำสำเร็จรูปแล้วก็มีการถอด มันก็เป็นงานที่เบาขึ้นแต่อากงเขานั่งกับพื้นไม่ได้ นั่งนานๆก็ต้องนั่งแต่เช้านั่งทำงานแต่เช้า ก็ คุณอานนท์ก็ช่วยอีก ผมไม่รู้คุณอานนท์ไปประสานงานกับใครนะครับแต่ว่าเราขอคุณอานนท์ไปคุณอานนท์ไปจัดการให้จากจากตรงนั้นเนี่ยเราก็เราก็คิดว่าเอ้ยมันไม่ไหวแล้วมันมันทำไมคนแก่ต้องให้ทำงาน มันก็มีคำสั่งจากข้างนอก ผมไม่ผมคิดเข้าใจว่าทีนี้น่าจะถึงผู้ใหญ่ของทางพรรคหรือว่าของทางการเมืองอะไรก็ตามสั่งให้กงย้ายไปย้ายขึ้นไปทำงานในห้องสมุดซึ่งมันไม่ต้องมันไม่ต้องมีการทำงานก็คือนั่งเฉยๆนี่คือเรื่องของการปฏิบัติที่พวกเราต้องโดนกัน หลังจากนั้นอพออากงเสียชีวิตนะพวกเราก็ถูกคดีหนึ่งหนึ่งสองทั้งหมดก็ถูกย้ายมาที่แดนหนึ่งทั้งหมด ก็นับนับจนถึงวันที่ผมออกแล้วก็ยังปัจจุบันนี้พวกเราก็ยังอยู่ที่แดนหนึ่ง และได้รับการปฏิบัติที่ดีขึ้นนะครับ ก็หมายถึงว่า ในยุครัฐบาลทั้งสองรัฐบาลเนี่ยเราได้รับการปฏิบัติตัวที่ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ นี้ในประเด็นต่อไปก็คือ ความพร้อมของนวชหรือว่าความพร้อมของคนที่มาเป็นผู้นำของเราเนี่ยในการนำในการต่อสู้ทางประชาธิปไตยในอนาคตนะครับผมอยากเล่าตรงนี้ว่า จากที่ทุกคนอาจจะทราบดีว่าเออผมเองเนี่ย ได้เขียนจดหมายออกจากข้างในไปให้คนข้างนอก ได้รับรู้เรื่องราวของคนในคุกอยู่เสมอนะครับแม้แต่เรื่องของการช่วยเหลืออากง ใจจริงแล้วเนี่ยผมอาจจะบอกว่าผม ผมไม่ได้ตั้งใจที่ผมที่ผมจะช่วยนะครับแต่เพราะว่ามันไม่มีใครช่วยจริงๆเราจำเป็นที่จะต้องช่วยนะครับ แกนนำเนี่ย มันแตกต่างกับพวกเรามากจริงๆเขามีคนมาเยี่ยมนะเขามีคือแต่ละแดนนักโทษแต่ละแดนเนี่ยก็จะคือพวกพวกเสื้อแดงก็จะถูกกระจายไปแต่ละแดนนะครับแล้วพวกเราก็เราเช้าเราก็มีกิจวัตรประจำวันก็คือการเกาะรั้วแล้วก็มองว่าแกนนำมีอะไรมากินบ้างนะเขาก็จะเข็นคือแกนนำเนี่ยเขาจะมีมวลชนของเขาเราลองคิดดูว่าเราก็เป็นนักโทษเสื้อแดงเหมือนกันนะครับ แต่เวลาตีเยี่ยมทำไมเขาไม่ตีเยี่ยมเราเขาตีเยี่ยมเฉพาะแกนนำออกไปนะเรารู้ว่าแกนนำออกไปเยี่ยม ในขณะที่เราไม่มีใครมาเยี่ยมเลย แกนนำเยี่ยมปุ๊บ มีมวลชนมาเยี่ยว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 ดีใจข้างนอกมีข่าวออกมาให้กำลังใจแกนนำ ไอ้พวกเราที่อยู่กันสองสามร้อยคนเนี่ย มันจะคิดยังไง ถามว่าเขาจะต้องจำเป็นต้องชี้แจงเราไหมหรือว่าเราจะเราอยากรู้ไหมเราก็อยากรู้ว่ามันเป็นคำถามว่าทำไมเขาถึงไม่เข้ามาดูแลเรา พรรคเพื่อไทยเคยเข้ามาครั้งหนึ่งหลังจากที่สลายการชุมนุม มีเข้ามาก็มีสสเข้ามาแต่งตัวกันอย่างดีฮะเข้ามาอย่างมีเกียรติ เข้าเข้ามาต้อนต้อนเราเข้าไปแล้วก็ไปสวัสดีกันไปให้กำลังใจกัน เข้ามาครั้งเดียวตลอดสามปีเข้ามาครั้งเดียว เข้ามาแล้วก็ให้เงินกันคนละสองพันแล้วก็กับข้าวมื้อหนึ่งของใช้ชุดหนึ่ง แล้วจบนปชเองก็เหมือนกัน ผมนับครั้งได้ก็คือสี่ครั้ง เขาคงเข้าใจว่าเราคงกินอาหารแบบในคุกได้มั้งหรือว่าเราสามารถที่จะใช้ชีวิตตามปกติเหมือนกับผู้ต้องขังธรรมดาได้ ตรงนี้เราเราก็อยู่ได้ แต่ว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยเรารับไม่ได้จริงๆแกนนำทุกคนเนี่ยโอเคเขาอาจจะมีเงินนะครับเขาอาจจะมีเงินซื้อของใช้ส่วนตัวหรือว่าอะไร แต่บรรดาแฟนคลับหรือว่าบรรดามวลชนที่มาเยี่ยมเนี่ยเขาซื้อของไม่อั้น แต่ละคนก็จะเข็นของของเยี่ยมเป็นคันรถเป็นคันรถนะฮะแล้วก็เข็นเข้าแดนไป พวกเราก็จะยืนอยู่เกาะรั้ว แล้วก็ทำแล้วก็ คือคือคือข้อเขาเรียกความความน่ารักหรือว่าความน่าน่ายกย่องของพวกเสื้อแดงด้วยกันคือไม่ขอ ไม่ให้ก็ไม่ขอ แม้จะเป็นแกนนำด้วยกันเพราะฉะนั้นพวกเราก็เสร็จ เสร็จไอ้พวกนักโทษที่มันรู้ว่าเป็นแกนนำมันก็เข้าไปขอพวกเราก็พวกเราก็จะไม่ได้ เราก็จะอยู่แบบเจ็บปวดเราเหมือนกันเราเรากินกลืนเลือดตัวเอง ดังนั้นเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งกลุ่มแกนนำแต่กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มพวกเราเองนะ เราได้ออกไปเยี่ยมแล้วเราก็ได้มีมีอยู่แค่ไม่กี่ครั้งที่เราได้ออกไปเยี่ยมแล้วเราก็เจอเจอกันเองนะ เวลานั้นเนี่ยเราเห็นความยากลำบากบางคนเนี่ยก็ไม่มีรองเท้าจะใส่ กางเกงก็ไม่มีจะใส่นะก็คือใส่กางเกงหลวงซึ่งมันมันมันมีความยากลำบากมากนปชไม่พร้อมจริงๆ จนกระทั่งเนี่ยก็ได้คุณอานนท์ ผมเองผมคิดว่าเราน่าจะทำอะไรสักอย่างเพราะมีคุณอานนท์เท่านั้นที่เข้ามานะก็เลยขอให้คุณอานนท์เนี่ยช่วยซื้อมาม่าให้เราสัก ให้เราสักลังหนึ่งนะครับแล้วก็ นมให้เราสักแพ็คหนึ่ง ความ มันมันยากลำบากเวลานั้นเนี่ยแม้แต่มาม่าสัก